กูจะมารีวิวผีกันอีกเช่นเคย ผีที่กูจะมารีวิวเป็น mod The Man from the Fox เป็น mod อัปเดตใหม่ ซึ่งเริ่มกันจากตัวแรกเลย The แบตกูเหลือน้อยแล้วไอ้เหี้ย แบตกู
เป็นวันที่ดี ยกทัพการ์ตูนดังมาเสิร์ฟให้เต็มรูปแบบ สนุก ครบรส รวมทั้งรายการสาระดีๆอีกมากมาย ส่งตรง
โอเค กูชาร์จแบตแล้ว มาตัวแรกเราจะมารีวิว The Ghost Man Santa นั่นเอง ตายหาไอ้เหี้ย ตัวที่สอง Mistin Angel ตัวนี้โคตรน่ารำคาญเลยเหี้ย ต้องเอา พี เอฟ ไปกดคลิก มันขโมย พี เอ็กซ์ กูไปด้วย เราฆ่ามันเราได้ พี เอ็กซ์ เพจนี้นะ แลกกับ พี เอ็กซ์ นี้ที่ไลฟ์ไปโอ้ไม่คุ้มเลย ตัวต่อไป I ตัวต่อไป Man from the Fog เออเลิกด้วย ตัวต่อไป จัมป์สแกร์ แป๊บหนึ่งกูลงกูหรือกูโหลดมาแล้วแต่ กูเอา mod ปืนมาด้วยทำให้มันบั๊กกับ mod ผี ไม่ต้องสนใจ ต่อไปก็ ไอตัวที่มันอยู่ในถ้ำนั่นแหละ แต่ เป็นร่างหิน ตัวต่อไป อ๋อตัวเดิมนี่หว่าลืมลืม มึงตีไปไทย โอเคตายแล้ว งั้นก็ตัวต่อไป The Man from the Fog ตัวจริง เสียงจริง บางทีแม่งก็ไม่หายไปด้วย ไอ้เชี่ยไม่ไม่หายไปจริงจัง เดี๋ยวไอ้ตัวเมื่อกี้ดอกเพชรเหรอ เฮ้ย หนทางรวยมาเริ่มต้นขึ้นแล้ว K K I L S E ตัวต่อไป ควายธนู ตายหายแค่ ตัวต่อไป Devour King ตัวต่อไป ชื่อเอ่อ The One to Watch It นั่นแหละ แต่ผมก็เอาเก็บแล้ว โอเค ตัวต่อไป ปีศาจหิน ปีศาจที่ กูฆ่ามันไม่ได้อะ มันไม่มีอะไรที่กูฆ่ามันไม่ได้เว้ย ไหนๆมึงก็ตายไม่ได้แล้วใช่ไหม โอเค งั้นก็เพิ่ม เพิ่มเดเวลเลอร์มาทุกตัวเลย ตัวต่อไป ไม่ดิ ตัวนี้ต้อง โอเค ตอนเช้าได้นี่หว่า มันเป็นตัวเมื่อกี้นี่แหละ อยู่ไหนแล้ว ไอตัวเมื่อกี้มันคือกึ่งกึ่งวอร์เดนในมอเตอร์ไซค์หินนะ ตัวต่อไป เดเวลเลอร์ ตัวต่อไป เดเวลเลอร์ ตัวต่อไป เดเวลเลอร์ เคปเดเวลเลอร์ ไม่ดิ เดเวลเลอร์ปกติ อย่าบักนั่นนะ ตัวต่อไปก็ เรนเดียร์ โกเลมจัดการมันแทนดิ โกเลมจัดการคนแม่งแทนดิ นี่มาตัวมาตัวต่อไปเก็บเก็บแทนดิเก็บแทนดิ ตามลูกกำตูดอะ ตัวต่อไป เออไอ้ที่ยิ้ม มันวิ่งหนีไอ้ที่ ไอ้ยิ้มเสร็จแล้วก็ตัวอะไร ดู อ๋อการ์ตูนแคทการ์ตูนเดวเลอร์นั่นแหละ รีบหายมือดิ กูจะได้รีบดู โอเคการ์ตูนเดวเลอร์โดนโกเลมลุมกัด เฮ้ยมึงว่ายน้ำเร็ว ว่ายน้ำมาจ้วงโกเลมได้ตัวหนึ่งวะ เฮ้ยมึงว่ายน้ำอย่างนี้เหรอ กูเตรียมนมไว้ดีกว่าไอ้มอนเนี่ย มันมันทำให้กูต้องกินนมแน่ๆนมแม่จากเต้า กูไปรีวิวเสร็จแล้วกูจะไปดูเบนเทนแล้ว การ์ตูนเดวเลอร์ ต่อไปไอ้เชี่ยนก ซึ่งไอ้เชี่ยนี้ฆ่าไม่ตาย เฮ้ยเดี๋ยวฆ่าตายแล้วเหรอ ลุมแม่งเลยลุมลุมลุม เอ้ามันฆ่าโกลิมด้วย ไอ้เหี้ยนกตายตัวต่อไปก็ เดวเลอร์ ตัวเคฟเดวเลอร์นั่นแหละแต่เป็นตัวที่แบบเดวเลอร์ปกติเกิดปกติได้ ไอ้เหี้ยวินดิโก้ตัวนี้ตัวเด่นเลย โกเลมโผล่มาไม่หนีเลย ตัวต่อไป ฝากโกเลมจากการเหมือนเดิมนั่นแหละ ดีวัน the one what to watch it ลุมตีเลยลุมตีเลยบัสไซ เดี๋ยวกู เอ้าตุ้ม <laughs> โดนโกเลมลุมตีตาย ตัวสุดท้าย หวังว่าจะไม่ผิดหวัง เคปเดเวลเลอร์ตัวจริงเสียงจริง เออ ในเรื่องมันน่ากลัวกว่านี้ไม่ใช่เหรอ ในเกมจริงๆมันน่ากลัวกว่านี้ไม่ใช่เหรอ มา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  ลุมเลยลุมเลยลุมเลย มันน่ากลัวกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ เกมจริงอะมันน่ากลัวกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ เกมจริงอะเกมจริงอะน่ากลัวกว่านี้เว้ยแต่ ดูมึงเอามาเล่นดิ มึงเอาไอ้เหี้ยโกเลมมาเท่มึงเอากูมาฆ่า มึงเอาไอ้เหี้ยนั่นมาเท่เลยมึงเอากูมาฆ่านี่นะ The one the one what to wishes ลุมตีลุมตีลุมกระทืบลุมกระทืบ ลุมกระทืบลุมกระทืบลุมกระทืบ เหมือนเหมือนเหมือนแบบ ไอ้เคปเรลเลอร์คือไอ้เคปเรลเลอร์หยิบหมัดมาแล้วเดินเข้าไปในตรงศัตรู เยี่ยม เคปเดเวลเลอร์โอ้โห บินได้ด้วย มึงขี่ปลาได้แล้วว่ะมึง ไม่ดิ มึงว่าย มึงว่ายน้ำได้แล้วว่ะ มึงไต่บล็อกได้ด้วย มึงมุดบล็อกได้ด้วย มึงวางลาวาได้ด้วย